นุ๊กตั้งใจชง ยอมพูดแล้วทำไมไม่เอาดอกไม้ แก้มลูกไก่ทองกลับ หลังมอบให้กลางรายการ แท้จริงเข้าใจผิดกันหมด จากกรณีดราม่าร้อนในสังคมออนไลน์สำหรับร้านขนมปังชา ลูกไก่ทอง ที่ออกมาโพสต์ถึงคำว่าปังชา ว่ากลายเป็นคำลิขสิทธิ์ และมีการยื่นโนติสอ้างว่าจะฟ้องร้านค้าต่างๆ ที่ใช้คำว่าปังชา โดยบางร้านถูกยื่นฟ้องกว่า 102 ล้านบาท หลังจากนั้นรายการโหนกระแสก็ได้พา3เจ้าของร้านขนมที่มีประเด็นกับร้านต้นเรื่องมาพูดคุย ซึ่งทางแก้มลูกไก่ทองก็เปิดใจรับให้พร้อมขอโทษร้านคู่กรณีที่ทำให้เกิดปัญหาและมอบกระเช้าดอกไม้ ต่อมาทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ได้มีการโพสต์ภาพหลังจบรายการโหนกระแส ซึ่งโพสต์ภาพจากห้องส่งเผยให้เห็นกระเช้าดอกไม้สวยๆทั้ง3กระเช้า พร้อมเขียนข้อความระบุว่าแขกที่รับดอกไม้ขอโทษลืมดอกไม้ไว้ทั้งหมดเลย สงสัยไม่สะดวกเอาขึ้นเครื่อง #โหนกระแส งานนี้เลยทำให้หลายคนต่างตั้งข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้วเจ้าของร้านทั้ง3ไม่สะดวกเอากระเช้าดอกไม้กลับ หรือตั้งใจไม่อยากเอากลับไปกันแน่ ล่าสุดในรายการคุยแซ่บโชว์ก็ได้เชิญมายด์ อนิสและนุ๊ก กุลญาดา เจ้าของร้านตั้งใจชง ที่หาดใหญ่ซึ่งเป็นร้านที่ถูกทางปังชายื่นโนติสปรับเงิน 2 ล้านบาท โดยทั้งคู่ได้มาเปิดใจถึงดราม่าที่เกิดขึ้น ทางคุณนุ๊กเล่าความรู้สึกตอนได้รับโนติสว่า งงว่าไปเหมือนร้านไหน นุ๊กใช้ถ้วยของเราตั้งแต่ปีลงโพสต์จริงๆ ปี 2017 แต่นุ๊กใช้มานานแล้ว ตั้งแต่ร้านเปิดไปซื้อที่จตุจักรตกใจ เราต้องไปเสียอะไร 2 ล้าน ตอนนั้นก็ยุ่งๆ แต่ปัญหาเปลี่ยนก็เปลี่ยน ทั้งนี้เมื่อถามเรื่องที่ไปออกรายการโหนกระแส กับภาพที่ออกมาว่าไม่มีใครเอากระเช้าดอกไม้ที่ร้านปังชามอบให้กลับเลย ซึ่งคุณนุกเล่าว่า ดอกไม้ค่อนข้างใหญ่ หนักมาก แล้วนุกต้องขึ้นเครื่องบินกลับทันที เลยไม่สะดวกเอากลับ มันหนักจริงๆ ถ้าได้ถือจะรู้ว่าหนักจริงๆ เลยไม่ได้เอากลับขึ้นเครื่อง ไม่สะดวก